เราก็นั่งนึกนึกนั่งคิดคิดเออพี่เป๊กแกนะอุตส่าห์ กลับมาเล่นลิเกด้วยกันและยังจะมาป่วยซะอีกอืม มันก็ไม่มีอะไรจะจะทำได้มากกว่านี้นอกจากให้กำลังใจนะคะเพราะว่าไปเยี่ยมเขา เขาเยี่ยมไม่ได้ อยู่แล้วเพราะว่าพี่เป๊กเขาอยู่ในห้อง ห้องอะไร อะเรียกไม่ถูก แบบเขาเยี่ยมไม่ได้ค่ะ ขอบคุณทีมขอจองขอใจนะจ๊ะ แจ่มโพดโพ <laughs> แจ่มโพด <laughs> นี่มันเยอะ ค่ะ มีดอกไม้ดอกไม้ครั้งหนึ่งเคยใส่เสื้อตัวเนี้ย แล้วไลฟ์คุณต่อต่อเนี่ยโอ้ โหได้ของขวัญเยอะมาก แต่ทีนี้คนให้ของขวัญ แม่หายไปหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะมาคุยกันก็ดีใจ แล้ว เมื่อก่อนได้ของขวัญเยอะมากใส่เสื้อตัวนี้โอ้โพดโพ <laughs> เออ ดอกไม้สีชมพู อะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ทับหน้า ก็ ทำ challenge ให้ลุงเป๊กนะคะ น้องหมวยจะฝากแม่ส่งให้ลุงเป๊ก ก็เดี๋ยวโอนให้ลุง เป๊กกันไปเลยนะคะ อืม เป็นเยอะ ค่ะ อาการน่าเป็น ห่วง อืม จ้ะแม่ก็ เป็นสื่อกลางให้นะคะ ก็ช่วยๆกันไป อะไรจะดีใจเท่ากับกำลังใจนะคะ จะดีเท่ากับกับมีกำลังใจให้กันดี กว่าพอครั้งหนึ่งเขาก็เป็นลูกน้องแม่ใช่ไหมคะ เขาก็เหมือนคนในบ้านเรา อ่ะ อืม สวัสดีค่ะทับหน้า บ้านนุ่นเนตร ขอบคุณทั้ง สี่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะคะขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ ต่อต่อน่ารัก I love ต่อต่อสวัสดีป้านีแก่งใต้ค่ะเมื่อก่อนนะแม่ใส่ ขอบคุณทั้ง สี่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะคะขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ ต่อต่อน่ารัก I love ต่อต่อสวัสดีป้านีแก่งใต้ค่ะเมื่อก่อนนะแม่ใส่